Ford Everest สามจุดสอง Titanium Plus four Wheel Drive ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบหก รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง สายหล่อเท่สปอร์ต อึดถึกทนต้องคันนี้ ออปชั่นแน่นภายในหรูหรา กว้างขวางนั่งสบาย ตกแต่งมาในโทนสีครีมยิ่งทำให้รถดูกว้างสะอาดตา ออปชั่นเขามีอะไรบ้างไปดูกัน หน้าจอทัชสกรีนรองรับ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ครบ มีกล้องหลังพร้อมเซ็นเซอร์ท้ายเวลาถอยไม่ต้องห่วง แอร์ระบบดิจิตอลออโต้สามารถปรับอุณหภูมิได้แยกซ้ายขวา เกียร์ออโต้หก สปีด ช่วยให้การขับลื่นไม่มีสะดุด แต่ถ้าใครอยาก change เกียร์เองก็ทำได้ แค่นั้นยังไม่พอเพราะเขายังมีโหมดการขับให้ถึง ห้า โหมด ไม่ว่าจะโหมดใช้กับพื้นทราย โหมดโคลน โหมดหญ้ากรวดหรือหิมะ แต่หิมะนี่ประเทศไทยคงไม่ได้ใช้ โหมดหินต้องการใช้ความเร็วต่ำ โหมด เอช ดี ซี สำหรับควบคุมความเร็วขณะลงที่ลาดชัน เท่านั้นยังไม่พอเขายังมีปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์ ปุ่ม ดี ซี เอส ป้องกันการลื่นไถล ปุ่ม Disc Lock ไฟฟ้าใช้งานเวลาติดหลุม หรือว่าปุ่ม Four Low เพิ่มแรงบิดสำหรับเส้นทางออฟโรด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุมเครื่องเสียงวางสายรับสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลย และยังมี Cruise Control ไว้ใช้ล็อกความเร็วช่วยในการขับขี่ กระจกข้างปรับพับเก็บไฟฟ้ากระจกออโต้ทั้ง สี่ บาน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแบบ แปด ทิศทาง มีแอร์หลังคนนั่งหลังปรับอุณหภูมิและความแรงแอร์ได้เองเลย แถมยังมี power outlet มาให้อีกด้วย เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้สบาย และอีกไฮไลท์สำคัญที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ เขาให้ซันรูฟมาแบบกว้างๆแบบนี้เลย บอกเลยว่ากว้างมาก ดูเท่ดูสปอร์ตและยังหรูหราอีกต่างหาก ส่วนตัวแตงชอบมากเพราะว่ามันกว้างมากใครเห็นก็ต้องร้องว้าว หรูหราไฮโซแบบสุดๆ ที่เก๋มากอีกอย่างหนึ่งของเขาเลยก็คือเบาะแถว สาม เป็นระบบไฟฟ้า สามารถพับลงได้เรียบยาวเป็นแนวเดียว เพียงแค่กดปุ่มจากด้านท้ายตรงนี้เลย แค่นี้เบาะก็พับเองแล้วไม่ต้องออกแรงเลย ได้พื้นที่ใส่ของอีกจุกๆ และถ้าหากต้องการใช้เบาะแถว สาม ก็เพียงกดปุ่มเดิมเบาะก็พับเลื่อนตรงขึ้นมาเองแล้วสะดวกสบายมาก เท่านั้นยังไม่พอฝาท้ายเขาก็ยังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอีกต่างหากจะเปิดจะปิดก็แค่กดปุ่ม แถมยังสามารถสั่งการจากปุ่มด้านข้างคนขับได้อีกด้วย สะดวกสบายมาก รถสวยอึดถึกทน ออปชั่นแน่นและยังหล่อเท่สปอร์ตแบบนี้ ป้ายแดงเขาขายกันอยู่เกือบ สอง ล้านบาท แต่แต่วันนี้ที่ Star Good Car เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ประหยัดได้เป็นล้าน คุ้มมาก ฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือน หมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ที่สำคัญมั่นใจได้รถสวยคุณภาพระบุในสัญญาซื้อขาย มีคันเดียวเท่านั้นใครเล็งอยู่ห้ามพลาดรีบทักมาด่วน